พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับอันนี้รอบหกโมงแรกนะครับ ป๊าดนี่ครับมาแบบมืดฟ้ามืดดินของแท้ครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โห สุดยอดจริงๆสงกรานต์ไทยครับนี่ครับ สงกรานต์ไทยสงกรานต์สีลมวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ โอ้โหรอบค่ำคนหลายนะพี่น้องนี่ครับ คนลุกสู้แล้วครับ ปาตีโท โอ้โห ไม่อยากเชื่อในสายตาครับตอนนี้ทุกคนก็เอามือถือมาถ่ายรูปเก็บไว้ครับ สุดยิ่งใหญ่สงกรานต์ไทย สงกรานต์โลกครับพี่น้องนี่ครับ มาดูด้านนี้กันดีกว่า ป๊าดด้านทางเข้าก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เรามาด้านนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศในตอนหกโมงแลงหกโมงแลงกว่าๆครับ แต่คลิปนี้ไม่ขอลงไปนะครับเอาไว้คลิปหน้าจะพาลงไปลุยนะครับคลิปหน้าจะขอใช้กล้องน้อยลงไปลุยครับ อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ป๊าดอะไรกันนี่ครับเมืองไทยครับโอ้โหด้านทางเข้านี้เยอะจริงๆครับ คิดว่าวันนี้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โห วันนี้ สุดๆนี่คือไทยแลนด์ครับ เรามาชมมุมนี้ก่อนเนาะ แต่คลิปนี้ไม่ขอลงไปนะครับคลิปนี้ไม่ขอลุยเดี๋ยวจะมาลุยสักหนึ่งทุ่มครึ่งครับ จะขอเปลี่ยนกล้องกันจะใช้กล้องน้อยลงไปลุยนี่ครับพี่น้องโอ้โหมันอะไรกันนี่ประเทศไทย พี่น้องเอ้ยนี่ครับวู้โอ้โห สุดๆยาวไปถึงสี่แยกศาลาแดงครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดคนทุกเชื้อชาติมารวมตัวอยู่ที่เมืองไทยครับ โอ้โห แต่ทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับใบหน้าเปื้อนยิ้ม เสียงดังอื้ออึงครับโอ้โหนะครับหอดพูนครับพี่น้อง สุดยอดจริงๆเอา มาชมอีกมุมเนาะนี่ครับ ด้านเทิงก็หลาย ด้านเทิงก็หลายด้านเตอก็หลายครับโอ้ยเนาะอยากลงไปม่วนครับ แต่คลิปนี้จะขอถ่ายทำด้านบนครับโอ้ โอ้โห เอาเรามาด้านนี้กันดีกว่า โอ้โหแบบนี้แล้วใครจะสู้ไทยไหวครับเรื่องการท่องเที่ยวครับพี่น้องครับ เรามามุมนี้กันเนาะ ตอนท้ายคลิปนี้ก็ตื่นเต้นครับ <laughs> โอ้โห ว้าว สุดยอดจริงๆครับเอา ตอนนี้โดนฉีดน้ำเราหลบดีกว่า <laughs> โดนฉีดน้ำ เรามา เรามามุมนี้กันดีกว่า ถ่ายแบบเรียวๆนะครับคลิปนี้ถ่ายแบบเรียวๆถ่ายอยู่บนสกายวอล์คครับลงไปไม่ได้ครับคลิปนี้ เพราะว่า ลืมเอาซองกันน้ำมา <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะเปลี่ยนเป็นกล้องน้อยลงไปลุยแล้วจะเดินหนึ่งรอบนะครับ โอ้โห ป๊าด ยาวฮอดสวนลุมพินีพี่น้องเอ้ยนะครับ คนรถครับฮอดพูดครับนี่ครับ โอ้โห แยกศาลาแดงครับด้านเทิงกันลายครับ มาแต่ด้านนี้เต็มคาราเบลด้านซ้ายมือ อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่ครับ อภิมหาสงกรานต์ครับ แต่เข้าไปยังไม่ได้ <laughs> โอ้โห อ๋อพี่น้องเอ้ยครับหอดพูดครับด้านขวากระลายด้านซ้ายกระลายครับนี่ครับ วันนี้เต็มคาราเบลของแท้ครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะลงไปลุยครับเย็นนี้ จะพาจะพา เอฟ ซี ลงไปลุยครับนี่ครับ ด้านเทิงกระลายครับข้างครับนี่ครับ โอ้โห โอเคเราไปด้านใหม่กันดีกว่าด้านนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับคนหลายครับมันแคบๆครับ <laughs> เพราะว่าบางคนก็มาจาก แถวข้าวสารเนาะแล้วก็มาต่อตรงนี้ครับ บางบางคนก็จะไปที่ข้าวสารครับนี่ครับ โอ้โห เสียงกรี๊ดดังจริงๆโอ้ยอยากลงไปม่วนเด้อยากลงไปม่วนเด้ <laughs> โอ้โห อยากลงไปม่วนตอนนี้ก็ปวดเบาอยู่ครับ <laughs> สงสัยต้องไปเข้าห้องน้ำ <laughs> โอ้ยเนาะปวดเบาก็บอก เอฟ ซี เนาะ โอ้โห ป๊าด คนเยอะจริงๆ โอ้โห พี่น้องเอ้ยขนลุกครับขนลุกสู้เลยครับ แต่คลิปนี้ก็จะไม่ยาวนะครับคลิปนี้ก็จะไม่ยาวจะเฝ้าลงครับ <laughs> เดี๋ยว หนึ่งทุ่มเราเจอกัน เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนตอนนี้ปวดเบาไม่ไหวไม่ไหว <laughs> โอ้โหนี่พี่น้องครับ เต็มเต็มครับนี่ครับป๊าดนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ฮอดพูนครับ คิดว่าความยาวนี่ไปถึง เอ่อแถวสี่แยกพูดครับ แยก แยกอะไรเอ่ย <laughs> แยกพูน แยกไปทาง บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับ <laughs> แยกอะไรเอ่ย โอ้โหตอนนี้ตื่นเต้นหามุมถ่ายคลิปแป๊บครับ นี่พี่น้องมือนะครับ เยอะจริงๆนะครับนี่ครับ นี่คือภาพจริงนะครับไม่ได้ใช้ เอ ไอ ในการถ่ายทำนะครับนะครับแต่ด้านตรงกลางก็เพื่อจะเอสทางเฮอรถแลนเนาะเป็นรถ ambulance เนาะนี่ครับด้านตรงกลางด้านเอ่อขวามือซ้ายมือนะครับแต่ด้านนี้เต็มเต็มครับพี่น้องนะครับป๊าดนี่ครับนี่ครับ โอ้โห ม่วนจริงๆม่วนจริงๆ โอ้โห อ่า วันนี้คนเป็นแสนเป็นล้านอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องนะครับ โอ้โห โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวต่อไปจะรีบออกไปตัดต่อคลิปครับ ต้องหนีจากตรงนี้ไปครับ จะไปตัดต่อคลิปแล้วก็ลงให้ทันครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับทุกคนเอาไว้คลิปหน้าเราจะลงไปลุยกันครับ นี่ครับ โอ้โห Welcome to Thailand Welcome to Thailand Welcome to มหาสงกรานต์ World Water Festival วู้ โอ้โห สุดยิ่งใหญ่นะครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งยิ้มนะครับนี่แหละคือสงกรานต์ไทยครับ ไม่มีใครสู้เมืองไทยได้ดอกครับเรื่องสงกรานต์นะครับบ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับ เพราะ เพราะภาพนี้คือหลักฐานยืนยันว่าคนทั้งโลกหลั่งไหลมาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับพี่น้องเบ้าไปเบ้ามากับเมย <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้โห นี่ครับพี่น้องป้านี่ก็หลั่งไหลไปลุยๆครับ โอ้โห เยอะจริงๆ โอเคนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้สำบายดีเด้อสวัสดีครับเดี๋ยวฝาวไปทำคลิปครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอนหนึ่งทุ่มครับจะมาลงไปลุยครับ โอ้โห เยอะจริงๆ บ๊ายบาย